บ้านเดี่ยวขายให้เช่านะครับผม พฤกษ์ลดา บางใหญ่ ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ หลังนี้ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 56 ตารางวาฮะ อยู่ หน้าหมู่บ้านเลยครับผม ถ้ายังไงลองเข้าไปดูนะครับ บ้านเลขที่ 95/4 นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวผมพาเดินวนรอบหมู่บ้านรอบบ้านก่อน นี่ครับเป็นสวนหน้าบ้าน 56 ตารางวาฮะ ทั้งขายและให้เช่าเลยนะครับ เช่านี่จะ 20,000 บาทต่อเดือน ขาย 4.3 ล้านบาทนะครับ นี่จะเป็นปั๊มน้ำเนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ถังขยะครับผม นี่ส่วนหน้าบ้าน โอเคฮะ สวยครับ ท้องฟ้าสวยมาก ต่อไปเข้าไปดูในบ้านกัน เข้ามาก็จะเป็น ห้องนั่งเล่นครับผม นี่ชั้นวางทีวีนะครับ โอเค แล้วก็มีแอร์1ตัว นี่ฮะ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้1ห้อง นี่ห้องน้ำนะครับ โอเค ห้องน้ำชั้นล่างไม่มีฝักบัว ก็จะเป็นโซนทานข้าว แล้วก็เดินมาทางนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับผม โซนครัวก็สามารถออกไปหลังบ้านได้นี่ฮะ ประตู โอเค ต่อไปขึ้นดูชั้น2ครับผม ชั้น2ก็จะมีอีก3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำ เป็นห้องน้ำรวม1อัน แล้วก็ master bedroom 1อันนะฮะ ตรงเข้าไปซ้ายมือครับผม ก็จะเป็นห้องนอนแรก นี่ครับ นี่ ห้องนอนแรก โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็นห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำที่1ห้องน้ำรวมของชั้น2เนาะ โอเคฮะ นี่ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งครับ ซึ่งเราสามารถทำเป็นห้องอะไรก็ได้ ห้องจะใหญ่กว่าห้องที่แล้วฮะ มีแอร์เช่นกัน แล้วเข้าไปอันนี้ก็จะเป็น Master Bedroom ครับผมนี่ เช่นกันครับมีแอร์ฮะแล้วก็มีระเบียงเพิ่มมาด้วยเนาะ นี่ครับผม แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของ Master Bedroom เรียบร้อยครับ